ป๊าด พี่น้อง เพลงใหม่อีหล่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่งร้อง เข้าห้องอัดร้องไปบ่ทันใด ถ่ายทำ MV จบบ่ทันใด อีพ่ออีแม่เอ้ย บ่น่าเชื่อเด้ค่ะ สิดังกะซ่อนขนาดนี้ จนว่าพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC หลายคู่หลายคนถึงขั้นกับออกมากรี๊ดค่ะ อื้อหือ ออกมากรี๊ดเลยค่ะ ถึงกับบางคนนี่กรี๊ดสนั่นเลย บางคนก็คือ โอ้โห แบบเพลงแบบอันเก่าก็ยังบ่ทันได้ใส่เนาะ บางคนก็โทรแบบมาจองค่ะ จองเลยค่ะ เพลงใหม่เพิ่งปล่อยวันนี้ คุณพี่สั่งเพลงอีกแล้ว โอ้ย ยอมเลยอีหลีครับ ว่าซั่น สุดยอดอีหลีค่ะ บางคนก็คือได้ฟังเสียงอีหล่าน้อยของเฮาแล้วแบบ โอ้โห ชอบมาก กินใจมากเนาะ บ่ทันใดก็อยากให้ได้มีอีกเพลงเดียวกัน แค่นี้ก็ โอ้โห ว้าว ว่าซั่นว่าแฟนคลับ FC กรี๊ดมากซั่น ฉลอง อ้าว บ่ทันใดเลยค่ะ แสนแตกว่าซั่น แสนแตกแบบให้เห็นกับหูกับตาเลยค่ะ บ่น่าอยากสิเชื่อว่ามันจะแสนแตกได้ขนาดนี้เนาะ ปล่อยไปแค่ เพิ่งปล่อยไปแค่บ่ถึงจักนาที จักชั่วโมงแค่นั้นล่ะค่ะ ปานกันยังดังคักดังแน่อีหลีเด้ บ่แม่นดังธรรมดาค่ะ ตอนนี้เนาะ แสนวิวแตกแล้วว่าซั่น ไปต่ออีก 200,000 วิวว่าซั่น กันเลยค่ะ พี่ๆ แม่ๆ ปลื้มใจดีใจกัน อีหล่ากับพ่อจ๋าย่านุนี้มากๆ เลยค่ะ ว่าซั่น คือพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC หลายคน หลายคู่หลายคนที่เพิ่นรอเป็นกำลังใจเนาะ รอกดไลค์กดแชร์ พอรู้ว่าได้แสนแตกเข้าแสนที่สองอีก ยิ่งแบบรอติดตามแบบ โอ้โห ให้กำลังใจ ต่างคนก็ต่างกดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าแบบรัวๆๆๆ บ่คิดว่าเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย มันสิออกมาได้ม่วนขนาดนี้ ได้กินใจขนาดนี้เนาะ แต่ละคนคือแบบฟังแล้วฟังอีก ฟังแล้วฟังอีก ฟังจนว่าบ่มีเบื่อซั่นเถาะ บ่มีเบื่อ จนแบบ โอ้โห นั่งอยู่ไสก็คือต้องเปิดฟัง นั่งอยู่ไสก็ต้องเปิดฟัง เพราะว่า โอ้โห บ่คิดว่า บ่คิดบ่ฝันว่าอีหล่าสิร้องออกมาได้ดีเนียบสุดยอดปานนี้นะเนาะ แต่ละคนก็คือแบบเห็นแล้วแบบ โอ้โห พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC แต่ละคนเห็นแล้วปลื้ม ปลื้มมากๆ สำหรับเอิ้นขวัญ สำหรับเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายของอีหล่า เฉพาะเบิ่งการอีหล่าใส่ชุดไหมสีแดงเนาะ บ่งบอกถึงว่าความโดดเด่น บ่งบอกถึงความที่ว่าจะปังแน่นอน ทะยาน โอ้ เกินต้านอีหลีค่ะ ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแน่นอนสำหรับเพลงน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเนาะ แฟนคลับ FC ถึงกับออกมาเว้าว่า โอ้ย ดีใจกับพ่อจ๋า ดีใจกับน้องอ๊ะอาย ดีใจกับย่านุเนาะ แต่ละคนนี่ก็ออกมาโพสต์ถึงความดีใจ ถึงความแบบเจ้าของ คือได้เห็นแล้วมันปลื้มเนาะค่ะ มันปลื้ม แม้แต่ข่อยก็ยังปลื้มเนาะค่ะ เห็นแต่ละช็อตของน้องเนาะ เห็นบทบาทการร้องของน้องแล้ว ยังอดปลื้มบ่ได้ มันได้ฟังแล้วมัน โอ้โห แต่ละคนผู้ใดยังบ่ได้ฟังรีบเด้อจ้ะ เตรียมพร้อมเลยนะคะ อย่ารอเวลาเด้อค่ะ มันอิเสียใจค่ะ รีบเข้าไปฟังกันให้หลายๆ ให้แบบสุดๆ เลย แล้วจิถึง แต่ละคนจะถึงบางอ้อว่าอีหล่าร้องได้ดีขนาดนี้ ร้องได้เก่งขนาดนี้ อย่างไม่น่าเชื่อเนาะ ขนาดเฮาเห็นแค่คิด แค่เห็นภาพเนาะ ภาพที่น้อง
อย่าไปนะ หมามันจะเห่านะ
เห็นภาพที่น้องถ่ายออกมา ที่ใส่ชุดร้องเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายเนี่ย ชุดไหมสีแดงเนี่ย นี่ก็เฮาก็เห็นแล้ว เฮาก็ยัง แต่ละคนแฟนคลับ FC เห็น บางคนก็บอกว่าถึงขั้นขนลุกเนาะ บ่น่าอยากเชื่อว่าสาวน้อยมหัศจรรย์จะเก่งได้ขนาดนี้ จะแบบ โอ้โห ร้องได้ดีขนาดนี้จั่งซี้นะ แต่ละคนนี่คือเห็นแล้วรู้สึกแบบดีต่อใจ ดีต่อใจ คือแต่ละคนก็อยากให้อีหล่าปัง ปังสุดๆ คือยิ่งเห็นกระแสดราม่าเกิดขึ้น ก็แฮ่งอยากให้อีหล่านี่ โอ้โห ทะยานแบบทะลุทะลวงแบบจน ให้บ่มีคนอยากเชื่อว่าเพลงอีหล่าอีทะลุถึง 4 ล้าน 5 ล้านวิวจั่งซี้นะเนาะ พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ก็ตั้งหน้าตั้งตาซอยกันปั่นแบบเต็มที่ ให้กำลังใจอีหล่าของเฮาแบบเต็มที่ ซอยทุกวิถีทางที่เฮ็ดจั่งใดอีให้อีหล่าของเฮาปัง ปังมากๆ สำหรับเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายเนาะ อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ มันเป็นอะไรที่เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ต้องรอติดตาม สุดยอดพลังรักจากพี่ๆ แม่ๆ 3 ชั่วโมงจะ ตอนนี้จะเข้า 40,000 วิวแล้วค่ะ ไปกันต่อค่ะ คืนนี้ขอให้ติดหนึ่งในมาแรง ติดแน่นอนค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ติดแน่นอน หนึ่งในมาแรง ฉุดยังไงก็ฉุดไม่อยู่สำหรับน้อง เพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ของเฮาเด้อค่ะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า